ตัว
ฮะ
เพลงขี้จูสาระขี้จูเบเบ้เขาชื่อเพลงว่าอะไรวะ
แฟนจ๋า
จ๋า
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
ตากล้องอยู่โคตรไกลเลย ห่างกันเป็นวา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBam Channel
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปกัน แต่ว่าก่อนจะถ่ายเนี่ย ก็คือก็ต้องเซตกล้องก่อน แต่ตอนเนี้ยคือแบบนานแล้วอะยังประกอบกล้องยังไม่เสร็จเลย
ใจเย็นๆจะรีบอะไรนักหนาล่ะ รีบจังเลยเนี่ย
รีบสิเขาอยากถ่ายรูปคือแบบตั้งแต่โควิดมาเขายังไม่ได้ถ่ายอีกไม่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
คนบ้านไหนเนี่ย
คน
ไม่ได้ท่า
<laughs> จะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตั้งแต่แบบโควิดมาก็คือมีรูปที่เคยถ่ายไว้ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะคือรูปนั้นแบบนานมากๆก็แบบ
โคตรนาน
นานจริงๆก็มีครั้งเนี้ยแหละที่ได้ออกมาแล้วมาหาที่ถ่ายรูปจริงจัง
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลย
ไป
2,000 years later.
เริ่มแรกก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็กำลังทดสอบกล้องว่าได้หรือเปล่า ตากล้องอยู่โคตรไกลเลย ห่างกันเป็นวา เพราะว่าเลนส์กล้องมันค่อนข้างแคบ เดี๋ยวถ่ายรูปต่อกันละ
ว้าวตอนนี้คือเราก็ไปหาที่ถ่ายกันซึ่งมันร้อนชิบหาย
แดดโคตรแรง
เออมันก็ถือที่กูถือสองมือแล้วเนี่ยตัว
เอาเธอไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ วันนี้ตัวต้องเป็นทุกอย่างให้เขา ก็ขอ
กันศาสตร์ดีปะเนี่ย
เออ กันศาสตร์ดี
เออกันสั่นแม่งไม่แก้ให้กูด้วย
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ถือให้หน่อยเร็วมันสั่น
โอเค หาที่อื่นถ่ายต่อ ถ่ายตรงไหนดี หน้าห้องน้ำ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เอา <laughs> ขอไปหาสถานที่ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าแดดร้อนมาก
ถามแม่ครัว
สามแม่ครัว ได้เหรอ
ได้ไป
ตลก
เดี๋ยวบอกให้เร็ว
โอเค ถ่ายก็ถ่ายค่ะ
พิงเสาอ่ะพิงเสาไว้อ่ะ
2,000 years later.
ก็คือตะกี้ก็ถ่ายไปแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
เพราะด้วยแดดด้วยอะไรด้วยแหละ
เออไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาซะ
แล้วไม่ใช่แค่แดดนะ
กลางวันเลย
ด้วยความที่กล้องเราเลนแคบ
เออแม่งแบบ
ถ่ายทีนี่ตากล้องไปแบบห่างกันเป็นวาเลยกว่าจะได้
โคตรรันทดอะแล้วแม่งเอากล้องมาตัวเดียว
ใช่ ก็บอกแล้วให้เอามาสองกล้องก็ไม่เอามา
ชิบหาย มันหนัก แล้วตอนนี้คือเคว้งไม่รู้ไปไหนละหันไปทางไหนแม่งมีแต่แดด
ใช่ เพราะตามจริงอ่ะคือเลือกมาแล้วใช่ไหม
รถ เออ
แต่พอเลือกมาแล้วพอมันไปถ่ายอะมันไม่โอเค ก็เลยต้องแบบมาคิดกันใหม่ว่าจะต้องไปตรงไหนต่อ
ว้าวเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปไหนละ
อยากให้เธอนั้นไปอยู่ด้วยกันในนี้มันก็คงจะดีที่ฉันรัก เธอ ที่เป็นเจ้าของ
ครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไป ถ่ายรูปสติกเกอร์นะครับ ซึ่งใช่หรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันเอง ใช่ปะวะ
อะไรนะ
ใช่ร้านไหมเนี่ย
ใช่ร้านใช่มันคือร้าน
แล้วเราถ่ายได้ไหมอ่ะ
ขายได้แหละ
ใช่ปะวะ
เอาอุ้ยนี่
ไม่น่าใช่วะ
ไปเถอะเขาอยากเข้าไปในร้านอ่ะ
นั่นมันใช่ร้านเหรอ
ใช่
รู้ได้ไง
นี่
เออใช่แหละปะ
สติกเกอร์แรนเนี่ย
โอ้ยตัว
ถ่ายตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
อะไร
เราไม่ต้องเข้าไปข้างหน้ากันข้างหน้า <laughs> ข้างใน <laughs> เราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้ถ้าคนมันเยอะอะ
คนมันเยอะมากเลยอ่ะ
เราก็ถ่ายแค่แบบหน้าร้านสวยๆเอาก็พอ
ตัว
ฮะ
เพลงขี้จูสาระขี้จูเบเบ้เขาชื่อเพลงว่าอะไรวะ
แฟนจ๋า
จ๋า
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
เราได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ เราค่อนข้างที่จะมีดนตรีในหัวใจ
มึงแน่จริงเต้นหน้าร้านดิ
อะไรนะ
แน่จริงเต้นหน้าร้านดิ <laughs> อะไรของมึงเนี่ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ร้อน
ร้อนดิ
ไปไหนทางนู้น โอ้เดินก็ผิด ครับก็ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็จบคลิปแค่นี้แหละ
ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง BabyBam ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย